เดี๋ยวพี่จะ ประคองรูให้
นี่ใส่ไว้ตรงนี้เลยใช่ไหมพี่นิด
อ่ะ ใส่เลย
เอาตรงนี้เลยป่ะ โอ
ไหน้
ได้ที่เหมาะเจาะแล้วครับ FC ครับ บอกว่าเอาตรงนี้แหละเขาบอกว่ามันจะได้ดังดีว่ะ นี่มันเกี่ยวกันไหม
โอเค
แต่อินเดียครับ
แต่ไทยใส่
แต่ไทยใส่นะพี่น้อง ที่จริงถ้าขันแน่นมันก็ไม่น่าโยกดิ
ไม่โยกหรอ
ไม่กันมันคลายไง
มันไม่ขายโอ้โหยิ่งกว่ามัน
นี่
ขันเลยได้
ขันแน่นนะมันไม่ขายดิ
ฮะ
ขันเลย
แกล่ะ
อยู่บนโต๊ะ
เบอร์อะไร
แล้วก็เอาเบอร์12ให้พี่ด้วย
อันนั้นเบอร์อะไรนะเบอร์อะไร
ขันเลย
ฮะ
เบอร์12อันนี้น่าจะเป็นเบอร์13ป่ะ
12 13 มา
12กับ 13 อ่ะ ส่วนมากน็อตจะเป็น12กับ13
เจ้าของรถบอกว่าเด็กน้อย ขอสามช่าบ่อยเกินครับ เลยต้องใช้แบบนี้แหละ ถ้าบีบแต่ลมนี่มันดังนะแต่นี่มันก็ดังเหมือนกันดิ นี่ ว่า ดังแบบว่า
ไอ้ดังกว่าอีก
ดังกว่าแต่ลมอีก แต่มันดีอย่างหนึ่งว่าคอนเซปต์แบบมีหลายเสียงครับ คอนเซปต์เขา
เอา 12อ่ะ
มีหลายเสียงนะ แต่ลมมีเสียงเดียวครับ
เอาหมุนตามเลย
อันนี้เสียงนี้เขาจะต่อผ่านสวิตช์นะครับปิดเปิด
มันหมุนตามเลยพี่นิด หมุนตาม
ต่อผ่านสวิตช์ปิดเปิดครับเวลาใช้งานก็เปิดสวิตช์เอา
เบอร์13ป่ะ
เวลาปิดก็เวลาหยุดใช้งานก็ปิดสวิตช์เอาครับ เมื่อวานนี้แกไปเรียนรู้กับช่างเอียวมานะเมื่อวาน
ทำเองเลยเนาะ สิทธิ์ล้างครูจริง
<laughs> ช่าง ฮะ
สิทธิ์ล้างครู
สิทธิ์ล้างครู
<laughs>
เมื่อวานนี้ไปหาข้อมูลกับช่างเอียวมาแล้ว วันนี้ แก้ว
โอเคยังพอแล้วมั้ง โอ้โห
ไม่ไปไหนหรอกมันอยู่นี่แหละ
จะร อสักหักเลย
ก็นี่ไงเอาอันนั้นมาใส่อีกรูมาใส่ตรงนี้อันหนึ่งนี่
ตรงนี้เนี่ยใส่คัดซีก็ได้ อันนี้มันอยู่แล้ว
เพราะว่าเพื่อรถมันโยกไง
นี่เอาเทปบรรทายมาไล่ก็ใส่ท่อแอร์เลย
ผมกลัวมันเสียดสีแล้วมันไปกินอันนี้เด้
กินไหน
กินท่อ
โทแล้ว
เราก็ลัดขึ้นมาเป็นโค้งเลยเนาะ
โอ้มันคำหม้อน้ำนี่หว่า
นี่ครับกำลังไล่เก็บสายครับผมให้มัน
อันนี้ก็ประคองไว้ก็ได้นะ
ลุกลังครับเอ้ยไม่ใช่ให้สะอาดครับ ไม่หักหรอก ไม่ไปไหนดอกนี่อยู่นี่แหละนี่ ใช่ไหม ฮะ
กันไว้
โอ้ยางพี่มันกินด้านในว่ะ
แปลกเนาะมันไม่มีปากมันคือกินได้เนาะ
โอ้ หัวยิงข้างในหมดเลยว่ะ
ได้ตำแหน่งนะครับตำแหน่งนี้เลย
จัดให้รู้ไม่ได้รู้
ผมให้ต่อสายไฟ
อันนั้นเขาไม่ได้เรียกเหล็กรูธรรมดานะ
โคตรเลยรู้
โคตรเหล็กรูเลยนะ ไปว่านู่นนะโคตรเหล็กรูครับไม่ได้เหล็กรู
วัดมา
ใส่นี่ก่อนว่าใส่ได้เปล่า
ธรรมดาครับ
โอ้โหเฮียทำมาแม่งพอดีเลยสัส ทำมาแม่งพอดีเลย น่าจะค่อยต่อ
มาดูหน่อย ต้องยึดดีๆครับกันหลุด
เนี่ยมั้ยจับไปได้
กันหลุดครับ FC
วัดทางนี้เสียได้สิ
แซมเอ้ยมาเด้อแซม
แต่พี่ต้องหันหน้าไปหันปากไปอย่างนี้
หันปากไปทางไหน
อ๋อเอียงใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวค่อยเอียงก็ได้ เอียงเข้าหาเหรอ
ยังไปข้างหน้าพี่
อีกไปข้างหน้า ดันไปหน้าเดี๋ยว
โอ้ย มันไป โอ้โห
โอ้ขนาดนี้ยังแน่นเอา
เออนี่หาองศามันเออนี่เออ
เออแก้ว
เอา สอด
เออนี่
ดันมา
อันนี้เอาไอ้น็อตนี่ยาวเลย หรือเขาขันละ
ขันแล้ว เอาใส่แล้วเดี๋ยว พี่ไม่ใส่ลงมาเอาน้องลงว่ะ
ไม่หมุนได้
นี่เอาเนี่ยขึ้นนะถูกแล้ว
ได้อ่ะ
ข้างล่างมันขันยากดิ
ไม่อยากเราจับเอา
อ่ะโอเคยัง
จับ เพราะว่าเวลาน็อตมันคลายมันหลุดอ่ะ มันจะได้อยู่
บ่แม่นวางสนุกตัวเองเด้พี่นิด น็อตล่วงปุ๊บเหยียบของตัวเองเนาะ อีน็อตผู้ใดฮะ
จับเลย จะขัน
เออขันเลย
น็อตผู้ใดว่า
โอเคอันนี้ไม่หมุนตาม วันนี้เราจะเป็นเบอร์14แหวนใหญ่วะแต่น็อต13เนาะ
ขันอายุ
โอ้โห โคตรแม่จะไปไหน โหไม่ขยับเลยนี่นะ พอแล้วโอ้โหเล่นน็อตพี่ขาด ตัวหน้าอกอ่ะนาย พอแล้ว
มันเอาเที่ยวยังไม่ได้เอ้าจับตัวนี้
ไหน อันนี้ไม่หมุนตามวะ
แน่นไหมพี่
โอ้โหเปี้ย
เปี้ยเลยใช่ไหม
เออเปี้ยเกิน จะแน่นไปไหน
ถ้ามันหลุดได้นี่ถือว่าสุดยอดนะ
เออเกินไป พอแล้วนาย เอา
โอ้โห
แน่นไปแล้ว
ถ้าหลุดนี่ผมนับถือเลยอะแบบเนี้ย
มันจะขับไปในไอ้เนี่ย
ในอีกกระดาษอะ
มันจะขับในไอ้สวนมันน่ะ
เอาหัวลงเอารัดใส่รัดเลย
เดี๋ยวไปต่อสายไฟก่อน
ตอนนี้ก็
ซื้อมาเมื่อวาน ไม่รู้80 บาทหรือ90 บาท
ทำการ
เสิร์ชนะ
ต่อสายไฟใหม่ครับนี่ สายนี้มันเล็กเกินครับใส่สายดำสีเหลืองเลย นี่ก็จะผ่านไปปุ๊บต่อใส่สวิตช์ด้วยครับปิดเปิด ตัดนี่ออกนี่ออกนี่สายดินนะครับนี่สายไฟ12ก็ได้นะครับ24ก็ได้ครับแต่ตัวนี้8 เสียง ผมว่าน่าจะดังนะมันสะท้อนกลับด้วยมันตีปุ๊บ สะท้อนกลับน่าจะดังพอสมควรครับ ไม่ต้องสืบครับแบบนี้ เพิ่งเคยเห็นครับแต่นี้ครับ เพิ่งเคยเห็น กะโหลกกะลาบ่สมเจ้า นี่ครับยกหัว ช่วงนี้หาของเล่นใหม่ๆครับมาติดครับ เสียนิด อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
แคมย้ำ
ฮะ
แคม
เนี่ย
แคมตัวย้ำสาย พอย้ำเสร็จปั๊บเราก็ไปใส่กับน็อตเลย
ก็ไม่ต้องห่วงครับเครื่องมือพร้อม
ใช่
ช่างไฟตัวนี้
ช่างไฟบรรลัยยนต์
เราไม่ต้องแล้ววิ่งดินไปหาติดตั้งแต่แบบช่างเอียวไป ไปไหม
ไม่ได้เกทับเขา
ทำไม แกทับไง
ศิษย์ล้างครู ใช่ แล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้
ใช่ไหม
ทำไม่เป็นหรอกอย่างเขา
อืม
ฮะ
เคยขี่ช้างแล้วขี่ควายหน่อยดิโน่ ขี่ควายแล้วขี่ช้างหน่อยดิ
โอ้อุปกรณ์
ไม่ได้ควายมาจากไหนอีกนี่
อันนี้วัดเพื่อ
มัดเพื่อสายผมขาดเนี่ย ไม่ขาด
ขาดในอะไรเงี้ยเหรอ
ต่อเสร็จแล้วหา อะไรไม่เจอนะขาดในเนี่ย ปกติมันต่อไม่นานหรอกแต่เราอะช้า
ใช่ไหม
เรามัวแต่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
โมตรำเนาะ
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับมีกระดูกงูด้วย
เดี๋ยวเจอกัน
ตอนเสร็จพูดแหละ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า